ขณะนี้เวลา 3 นาฬิกา 4 นาที 51 วินาที ผมจะบอกได้ไหมฮะว่าหูฟังนอกหูตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมว้าวที่สุดตัวหนึ่งเลย เป็น first impression ที่ดีที่สุดของหูฟังนอกหูที่เคยเจอมา มันคือ FIIL จาคิวก้าไม่ใช่นะนักบอล อันนี้คือ FIIL GS แบตเตอรี่ไม่ใช่ครับ มันคือ FIIL GS ครับ หูฟังนอกหูที่หรูและเซอร์ไพรส์ผมที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ ลงจากรถปุ๊บจะหยิบหูฟังมาเชี่ยตกในรถ
อย่าลืมสับไข่ให้ด้วยนะคะ ดูให้จบนะ
นี่แหละฮะอยู่กับผมแล้วนะฮะถอดแว่นก่อนปกติแล้วเนี่ยเวลาผมเห็นหูฟังใหม่ๆถ้าชอบก็กดซื้อแต่ตัวเนี้ยเป็นอันนึงที่เห็นกล่องแล้วเนี่ยอย่างที่บอกกล่องที่เขาดีไซน์ออกแบบมาเนี่ยมีความคลาสสิกคลาสสิกถ้าเห็นแค่กล่องอาจจะไม่ซื้อแต่พอเห็นข้างในออกมาเนี่ยผมรู้เลยว่าคนออกแบบกล่องกับคนดีไซน์ product มันคือคนละคนกันเว้ยเพราะข้างในตัวเนี้ยมันคือผมเห็นครั้งแรกแล้วผมแบบอะไรวะค่อยๆเปิดขึ้นมานี่ครับมันคือ FIIL GS Open Ear True Wireless Earbud ตัวเนี้ยเป็นหูฟังนอกหูที่มี Hi-Res Audio จะมีทำไมในเมื่อมันไม่สามารถกระชิดหูได้ผมรู้สึกว่าประสบการณ์เนี่ยมันก็ไม่น่าจะสุดยอดมากเท่าไหร่นะเพราะมันไม่ได้แตะเข้าไปในหูมันคือนอกหูนี่นะครับดูสิโคตรเจ๋งว่ะเห็นครั้งแรกอะให้ดูเคสเนี่ยดูดิ curve อันนี้ผมว่าดีไซน์สวยมากนะไม่เหมือนกับกล่องหลายคนจะชอบแบบนี้แต่ผมไม่ชอบผมรู้สึกว่าในฐานะดีไซเนอร์นะออกแบบคนละคนกันชัวร์เพราะอันนี้มันดีไซน์ดีมากอันนี้เป็นยางนะครับยางที่เวลาปล่อยปุ๊บก็คือรูปอย่างนี้ผมเปิดให้ดูดีกว่าครั้งแรกดันตูดขึ้นมาแล้วคุณจะเห็นของมันอยู่ข้างในเฮ้ยสวยว่ะนี่ดูดิพ่อแม่เพื่อนฝูงพี่น้องดูสิฮะเรียกมาทุกคนครบองค์ประชุม FIIL ตัวนี้ทำได้ดีมากที่ไม่ชอบนิดๆก็คือการที่มันต้องแยก2ส่วนมันจะเป็น2ชิ้นนี่แหละที่อาจจะรำคาญได้นิดนึงเวลาหยิบออกมาจากแป้นของมันนะฮะจากเต้าของมันหยิบออกมาอย่างนี้เลยดูสิเนี่ยสวยไหมเนี่ยตรงนี้เหมือนเป็น metallic นะเนี่ยเห็นไหมเงาๆเนี่ยอ่านจาก story เขามันเหมือน inspire จากมุกตัดขอบเพชรตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.3 นะครับรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันความใส่สบายให้ดูตรงนี้ก่อนดูจากรูปร่างใส่สบายไหมผมขยับให้ดูแค่เห็นการที่มันยืดหยุ่นได้ขนาดนี้รับรองครับว่ามันต้องใส่สบายแน่นอนผมใส่สบายมากจริงนะที่เกี่ยวหูฟังตัวนี้มันคือซิลิโคนชั้นดีเลยมันนุ่มมากมี LDAC codec ตรงนี้บอกไปแต่นั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่แว็บแรกที่ผมเห็นคือดีไซน์เตะตาและชอบมาก Ergonomic Design เนี่ยสำหรับการใส่ที่แบบสบายแล้วก็ฟิตพอดีมากน้ำหนักเบาไหมเบานะเขาบอกในนี้มันมีไทเทเนียมอลลอยด้วยคือตัวเนี้ยเวลาใส่นอกหูอ่ะมันจะเข้าหูเราไปได้ไงมันต้องมีแบบเสียงที่พุ่งเข้ามาใช่ไหมเขาเรียกว่า directional sound technology มันคือเทคโนโลยีที่ทำให้แบบเสียงเข้าพุ่งในหูโดยที่ไม่รั่วออกไปให้ sound leakage หรือเสียงที่มันรั่วๆนะน้อยที่สุดชอบมันนะแล้วก็มี dust proof มีซิลิโคนเคสให้ผมรู้สึกว่าเวลาใส่ซิลิโคนเคสอะผมรู้สึกมันเท่ดีไอตัวเนี้ยมันกันน้ำ IPX5 นะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยมันคือ dust proof silicone case แสงเปลี่ยน มาพูดกันต่อคือสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าเวลาออกจากเคสเนี่ยใช้วิธีดันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ใส่ในหูใส่ก็ง่ายๆครับง่ายมากเป็นแม่เหล็กตัวนี้ครับถ้าปิด LDAC ฟังแบบไม่ใช่ High Res Audio นะฟังได้10ชั่วโมงแต่ถ้าเปิด LDAC เหลือ6ชั่วโมงแต่ความอึดของมันเนี่ยฟังได้ถึง32ชั่วโมงเลยนะถ้าเกิดใช้รูปแบบเคสแล้วปิด LDAC ก็ปรับ EQ ได้ในแอปแล้วก็มี preset ให้มี12 preset ให้เลือกใช้กัน
ทดสอบเสียงไมค์หูฟัง FIIL GS วันนี้พี่ Munk มีประชุมนะคะ ได้ยินไหมคะ 1 2 3 4 เสียงไมค์ดีไหมคะ ได้ยินชัดเจนไหมคะ
แต่ถ้าจุดเด่นของผมก็มองเรื่องความสวยผมรู้สึกผมชอบนะที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องห่วงไงปกติหูฟังของผมไม่ว่าจะรุ่นอะไรถลอกครับถลอกปอกเปลือกเลยเพราะใส่กระเป๋ากางเกงไม่ว่าจะแบตเตอรี่ดียังไงผมชอบการที่แบบมันมีซิลิโคนมาให้เนี่ยแม้จะเหลือที่พวกนี้อาจจะมีรอยได้หน่อยเนี่ยแต่อย่างน้อยมันกันตกแล้วมันก็เบาทำให้ ความเป็นรอยน้อย และที่ชอบที่สุดคือ เวลามันอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย ถ้าเป็นเคสทั่วไปหูฟังอื่นมันชอบร่วง ผมนั่งรถไปอะลงจากรถปุ๊บจะหยิบหูฟังมาเชี่ยตกในรถ การที่มันมีอย่างเงี้ยยางๆดูสินี่ไงโอกาสหลุดจากกระเป๋ากางเกงยากขึ้นเยอะมาก ซึ่งอันเนี้ยมันเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่สำหรับผมคือเยอะมาก ก็ไปหาเคสที่มันมีมาดิ ถ้าคุณใช้ AirPods มันมีเคสให้ไง หูฟัง Open Ear ส่วนใหญ่มันไม่มีเคสให้ทุกอันนะ บางยี่ห้อ ถึงบอกไงเวลาคุณวิ่งอะไรก็ตามเนี่ย คุณถอดใช้เนี่ย แล้วเอาเนี้ยใส่กระเป๋ากางเกงวิ่งเนี่ย มันไม่หลุดออกมาง่ายๆ เขาคิดเผื่อไว้แล้วสำหรับคนที่ออกกำลังกายคนที่วิ่ง และใครที่ต้องการหูฟัง Open Ear แบบนี้นะ ก็คนที่ตามชื่อฮะ Open Ear ถ้าอยากปลีกวิเวกขึ้นเครื่องบินก็ต้อง ANC ตัดไม่ให้ได้ยิน แต่คนที่ Open Ear ก็คนออกกำลังกายขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์หรือต้องการที่จะได้ยินสื่อที่เราเล่นผ่านหูฟัง โดยที่เรายังสัมผัสกับ environment ได้ นี่คือผมใส่อยู่ในกองจริงชอบนะ เวลาอยู่ในกองต้องเลยแหละหูฟังแบบเนี้ยเพราะว่าคนอื่นเขาสั่งอะไรกันคัดเคิร์ดเดินขวางทางคนจะรู้เรื่องหมด แล้วก็ได้ยินลูกน้องคุยกันสั่งงานได้หมดนี่ก็ไปเที่ยวพารากอนนะก็เอาไปด้วยนะฮะแล้วเก้าอี้เขากลับมาที่บ้านด้วยตัวหนึ่งนะฮะนั่นเก้าอี้เหมือนบ้านกูเลยเว้ยเนื่องจาก FIIL มันมี directional sound technology อะ leakage ของมันอะค่อนข้างเบาทีเดียว เปิดให้ดูว่ามัน leakage เบาแค่ไหน เชื่อมเร็วไหมเชื่อมไปแล้วนะฮะ เร็วชิบหาย จะ test ให้ดูหน่อย เนื่องจากเป็นบลูทูธ 5.3 นะครับ เวลาเชื่อมเวลาที่เรา disconnect เอามาต่อใหม่เนี่ย มันโอเคมาก เดี๋ยวนะตำแหน่งของมันเนี่ย บางยี่ห้ออยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณแบบติ่งหูตรงเนี้ยซึ่งแบบเนี้ย sound leakage จะน้อยมาก ผมเปิดเพลงดังสุด ไมโครโฟนห่างจากผมประมาณเกือบเมตรหนึ่งเปิดเพลงดังสุดนะ นั่งรอคุณหมออยู่หรือยืนต่อคิวซื้อกาแฟสตาร์บัคก็ได้อะเปิดเพลงดังสุดได้ยินไหมนี่เปิดดังสุดเสียงดีทีเดียวเบสดีปั๊บได้ยินเสียงปะเบาๆใช่ไหมเนี่ยมาอยู่เมตรเลยนะ ผมจะเข้ามาประมาณ50 เซนนะฮะ30 เซนจอเลย ได้ยินป่ะทุกคนได้ยินกันแต่ไม่รู้เพลงอะไร อย่างนี้ดูหนังคงได้ ใครหลายคนทราบแล้วล่ะเรื่องนี้หูฟังนอกหูเนี่ย sound leakage มันมีแต่มันน้อยๆ คนอยู่ประมาณเมตรหนึ่งได้ยินว่ามีเสียงออกจากหู แต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ได้ยินเกิดขึ้น คุณมังครับคาปูชิโน่สองที่ค่ะอ่ะรู้แล้วได้ยินเรียก หรือมีใครบีบแตรมาจะชนเรา เฮ้ยเฮ้ยโอเคอยู่ข้างเราซื้อหมูปิ้งอยู่หลบทัน หูฟังนอกหูอ่ะบางทีมันอาจจะช่วยชีวิตคุณได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิต active lifestyle ผมก็คือใส่ออกกองใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยาน หรือวิ่งตามสวนลุมอะไรอย่างเงี้ยนะ การที่เราได้ยินเสียง environment อ่ะมันคือ safer ไงปลอดภัยขึ้นน้องป๊อปคนนี้มี AirPods Pro พี่แนะนำตัวนี้ทำงานก็ใส่อันนั้นไป แต่เวลาไปข้างนอกอยู่กับแฟนเนี่ย พี่แนะนำเปิดโตเกียวฮอตสำหรับหูฟัง FIIL GS ราคาเท่าไหร่รู้ไหม ประมาณ 2,900 กว่าบาท ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอะที่ผมรู้สึกตื่นเต้นกับรูปลักษณ์ของมันนะ ข้อที่ไม่ชอบคือเวลาที่หยิบมาเนี่ยมีความยุ่งยากตรงนั้นนิดนึง แต่การที่เขามีซิลิโคนให้เนี่ยเหมือนมันมีเคสให้ tap 2ครั้ง play pause ถ้าหูซ้าย tap 1ครั้งเร่งเสียง tap 3ครั้งลดเสียง ถ้าหูขวา tap 1ครั้งเดินหน้า tap 3ครั้งถอยหลัง อันนี้ต้องจำนิดนึง มีบัตรสนเทศแนบมาด้วยนะครับ ก็ไปท่องจำเอาแล้วก็ใช้เป็นแล้วก็ฟิน แล้วก็ไม่ต้องขอบคุณผมครับ ขอบคุณ FIIL ที่ทำหูฟังดีๆออกมาอีก แม้ผมจะไม่ชอบ packaging เท่าไหร่นะ แต่ชอบดีไซน์มันมาก ใครที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยศึกษาดูดีๆไม่ต้องเชื่อผมเพราะผมก็ลองมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะครับ มันจะเจอตัวที่ใช่ คุณต้องดูหลายๆยี่ห้อนะฮะ FIIL ตัวเนี้ยที่เอามาแนะนำคือคัดมาแล้ว ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ถ้าสนใจเนี่ย FIIL คุณรู้อยู่แล้วว่าดีไซน์เรื่อง FIIL มันมาที่หนึ่งตั้งแต่หูฟังตัวแรกที่ผมรีวิวอะโคตรหล่อเลยมาถึงตัวเนี้ยมันก็ทำให้ผม impress คือแบบเฮ้ยเจ๋งนะเว้ยพี่พี่ทำอะไรก็สวยนะพี่รู้สึกงั้นจริง แต่เนื่องจากความเท่เนี่ย ergonomic ของเขามันก็จะมีความติดๆเลยนิดนึงที่แบบมันยังแบบแหม มันไม่ใช่ perfect หูฟัง ให้คะแนนดีไซน์เนี่ย ผมให้คะแนน 7.5 เต็ม 10 แต่ look ที่ผมเห็นครั้งแรกผมให้ 8.5 เลย กล่องผมให้ 6 แล้วกัน ผมว่ามันไม่เข้า มันเป็นของผู้ชายทำไมมันมีความเป็นผู้หญิงแบบคลาสสิกคลาสสิกอย่างนี้ เพราะไอตัว curve ข้างเขาไง มันเป็นคล้ายๆดอกไม้เขาเลยพยายามทำอย่างนี้มา ให้ผมออกแบบให้นะฮะ คิดไม่แพง ชอบที่มันมีแบบเทคโนโลยีที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยผมให้ 8 ฟังก์ชัน feature การใช้งานผมให้ 7 ราคาเนี่ยเอาไป 7.5 แล้วกัน คุณภาพเสียงเนี่ยผมให้ประมาณ 7.8 ความคุ้มค่าเนี่ยก็ประมาณ 7.9 ประมาณเนี้ยผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ไปละฮะ ไป fill สิ่งที่ขาดในชีวิต เดี๋ยวจะขึ้นไปจับเลนส์นิคอนนะ แล้วไปถ่ายรูปแมวที่นอนแอ้งแมงอยู่ แล้วก็เก็บกล้องแล้วก็ไปนอนดูซีรีส์ขณะนี้เวลา3นาฬิกา4นาที51วินาที
กดไลค์แรงๆให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืม Domunk